เราจะมาพูด ถึงเรื่อง เนี่ยเขามีปัญหากันอยู่นะกดไอดีไอคอน ผมก็เบื่อนะ กฎหมายประเทศไทยนะ กฎหมายประเทศไทย โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเอารีบเขียน ก็สมมติว่าถ้าเกิดว่า อันนี้จะเป็น อันนี้กูเขียนเล่นเฉยๆนะอันนี้ใน A สมมุติว่าถ้าก็อันนี้อาจจะมีค่าสมัครบ้างสมมุติ150 บาท นี่สมมตินะเขามีจองแต่ว่าถ้าเกิดอาจจะต้องบางทีอาจจะแบบซื้อสินค้าเท่าไหร่ก็ช่างสมมติว่าผมให้ พัน PV สมมตินะ ผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ทำ บริษัทนี้ มึงอย่าส่งตำรวจมาจับนายสัตว์กูเขียนไว้เพราะว่าประเทศไทยมันโง่ กฎหมายมันโง่ นะเราจะจนกันหมด ใน A ใน A จริงๆมันอาจจะจับได้หลายสาย หลายสายนะก็อาจจะมีสาย อาจจะมี5 6 7สายแต่ว่าคนไม่รู้จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ใน B ผมให้2สายพอแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเขียนว่า7สาย6 7สายงงเว้ย นี่ กูงงเขาก็มา2อันอันนี้อาจจะได้ว่าปึ้ง จึ๊กอันนี้500แล้ว กูไม่สนใจไอ้ข้างบนก็ มาปึ๊กปึ๊กปึ๊กมาอย่างงี้ <coughs> แล้วด้านนี้ สมมุติว่าถ้าเราหามาด้านนี้ปึ้ง ปึ้ง ปึ้ง เกินหน่อยก็ได้ เกินหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรหรอก อันนี้จะเป็นอย่างนี้ แล้วนี่ก็จับ1 2 3 4อันนี้รอก่อน4แล้วเอาว่า500กับว่า500คูณ4เท่าไหร่ นะครับ2,000เนี่ยอย่าไปบอกว่าเขาหลอกลวงนี่ ไงบางทีต่อไม่เป็นเองแต่ปรากฏว่า <coughs> เกิดเขามีตังค์ มาเขาต่ออีก C นี่มาอยู่นี่ C1 เอ้า C1 อยู่นี่ C2 แล้วไม่ได้ตังค์ไหมอ่ะ ต่อไม่เป็นถูกเปล่า ถ้าคุณต่อไม่เป็น ทำไมไม่ต่ออย่างนี้ล่ะ โง่ไงบางคนต่อไม่เป็นจะไปต่ออะไรตรงนี้ไอ้เหี้ย แล้วบอกเขาหลอกลวงแล้วบอกไม่ได้ต่อเนี่ยเวลาต่อต้องต่อแม่งเงี้ยปึ้ง C1 ต่อนี่ C2 ต่อนี่ สมมติไอ้นี่ได้ไหร่ไอ้นี่ได้1,000แล้วปึ้งไอ้นี่1,000ไอ้นี่เท่าไหร่ ไอ้นี่ก็นับไปดิ ยังไม่ได้นะ อันนี้ปกติมันได้ไปแล้ว ถูกเปล่า อันนี้รออีก ก็อาจจะเป็น4อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ใช่ไหม อันนี้รออีก กี่เม็ดเนี่ย รออีก4เม็ด ใช่ไหม ก็ด้านนี้อาจจะเป็น0แล้วก็4ด้านนี้ก็จะเป็นทีมอ่อน ด้านนี้ทีมแข็งนะครับ ก็อาจจะเป็น ทีมอ่อนทีมแข็ง ไอ้ด้านนี้ทีมอ่อน ด้านนี้ทีมแข็ง แล้วไปบอกว่าเขาหลอกลวง คือมันไม่เป็นไง บางคนก็ต่อไม่เป็น หรือบางคนว่า นะทำสิทธิ์ไม่ครบนะครับ เหมือนเป็นพวกฉลาดน้อยอ่ะนะ ก็หมดอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นรายการนะครับ ทั้ง หนุ่มกรรชัยแล้วก็อะไรจุกกู้จุกกู้ก็ไม่รู้เรื่องเลยนะผมฟังแล้วฟังแดกข้าวไม่ลงเลยนะครับ ไม่เป็นไง จริงๆอะถ้าคุณทำคุณสมบัติไม่ครบแผนนะไม่ครบสูตรนะจะเป็นอย่างนี้แหละครับ